วันนี้ตอนเช้าเช้า เช้าเช้า2 โมงกว่า แดดนี่ไหนมาฮ้อนป่านบ่าย 2บ่าย 3แท้ ฮ้อนฮอดไข่เทวราชอินตา แผ่นศิลาเลยแข็งแผ่นทองเลยกระด้างแล้ว นี่ล่ะเบิ่งรถ ตกนรกทั้งเป็น ตอนบ่ายๆ อันนี้มาดู ช่าง พ่นสี พ่นสีเขียว สั้นล่างสุดสิเป็นสีแดง โตแอลขันนะ โตแอลขันนี่เป็นสีเขียว เขียวเกล็ดเพชร เขียวเกล็ดเพชรเด้บ่ธรรมดาเด้ เขียวมันระยิบระยับ เนี่ย ดูมันจะมีเป็นเม็ดเม็ด เม็ดระยิบระยับ เนี่ย ถือไฟเนี่ยโอ้งามขนาดละ ฮะ เนี่ย โอ้สวยสวย เนาะ คนกำลังพ่น โอ้ ผู้เป็นโรคปอดเนี่ยอย่ามาใกล้เด้อ สีน้ำมันเนาะ สีน้ำมัน เปิดปาดเปิดปาด เอา เอา <coughs> เสียงลมออกคือว่า53 53มาสั่น53กับ93ไหมเสียงลมออกไหม นั่น ทั้ง39ทั้ง53 โอ้ ท่านมางามนี่ร้องเพลงยังดีแล้ว สะออนโบสถ์งาม มันบ่ไอกระดอกกระแดกบ่มันถือกินนั่น
โอ้ยไก่เลยจ้ะ
โอ้พระอาจารย์นี่ก็ยังอันนั้นเลย
เออก็ไปได้สมองจากหมดเลย
โควิด กำเริบเลยเนี่ย ออกแดด หันใจยากเลยถือกินสี โอ้โหโหโห บวชที่ไหนมางามแท้ มาสะอ่อนบวชงามแต่เนาะบาดไหนเนาะ สมบูรณ์แบบแล้วสีทั้งใต้เพิ่นก็สิเก็บ ที่ว่าสีอัน สีเขียวมันเป็นแรดออกมาถือสีแดงตั้งแต่มันก็เก็บก็ถือว่าเป็นเสร็จ แล้วก็เหลือปู กระเบื้องอยู่ในกำแพงแก้วชั้นล่าง นี่ละบันไดขึ้นไปนี่ละ ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้น ไป การสร้างบุญสร้างกุศล บุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกเครื่องใดคือกับไม้ผ่ากลาง คือกับเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กิน พะนะ เนี่ย มีความภูมิใจมีความพอใจมีความยินดี กับบุญเนี่ยมันก็ดีทนตัว ผู้ใดเห็นเกี่ยวมากก็มาอ่อนซ่อนโบสถ์ อ่อนซ่อนพญานาคอ่อนซ่อนโบสถ์โอ้ บุญมันก็ยุ่งอย่างนี้แล้วเนาะ <coughs> ชั้นล่าง เฮ็ดอีหลีเอาหลอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดเอาบุญ บ่มันเฮ็ดพ่อแต่ได้พ่อฉลองบ่แม่นได้อันนี้เฮ็ดอีหลีทุ่มเททั้งกายและใจเล่น สร้างโบสถ์ เอาบุญเป็นที่ตั้ง เอาความเพียรเป็นที่เพิง เอาภาวนาเป็นเครื่องอยู่ บูหนานั่นแม่นศรัทธา เบิ่งทางนี้ ผิดแต่ว่ามันอยู่เมืองฮ้อนวะ เมืองฮ้อนของเมืองไทยนี่ อย่ามันก่อนยันมันสึกเร็ว สีมันสึกมันก่อนเร็ว ถ้าอยู่เมืองหนาวจักหน่อยนี่โอ้คือสิดีคักเลย อุโบสถนี่ อุโบสถอันสดสวย เด้อมาเอาบุญนำกัน พี่น้องป้องไป ทางอื่นก็ดีทางไกลก็ดีทางไกลก็ดี ชาวพุทธบริษัท อยู่เมืองงอกเมืองนา ชาวไร่ชาวนาพ่อค้ากรรมกร แม่ลูกอ่อนผู้นอนดึก มาเอาบุญ ฉลองอุโบสถหรือว่ามาเฮ็ดตอนสร้างนี่ล่ะ ร่วมกันผู้ละ20 บาท ผู้ใดมีเงินมีเศร้านั่นก็มาร่วมกัน คนละซาวคนละซาว เอาบุญสร้างอุโบสถเหลืออยู่ประมาณ 15% เหลืออยู่ 15% แล้ว 15% ก็เหลืออยู่ประมาณล้านหนึ่งนี่แหละ พี่น้องป้องปายผู้อยากได้บุญ กันผู้บ่อยากได้บุญก็บ่ต้องมา ผู้อยากได้บุญก็มาเด้อ เอาบุญสร้างโบสถ์ หรือว่าสิมาช่วงฉลอง วันที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 กุมภา ปี 68 เดือนนี้เป็นเดือนเมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา นั่นนะ ฮอดเดือนกุมภา 4 5 6 7 8 กุมภา ปี 68 เป็นวันกำหนดฉลองอุโบสถ อุโบสถสีเขียว เอาบุญนำกัน สาธุ สาธุ